สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีนนะคะทุกคนเช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะทุกคน มาดูวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อนนะคะพี่น้องค่ะค่อยไปลุย ยี่สิบแปด เนาะพี่น้องอ๋อค่อยมาดู ยี่สิบแปด ก่อนค่อยไปลุย ยี่สิบเก้า พี่น้องว่าไปทัวร์นะคะทุกคน <laughs> มาดูค่ะทุกคนค่ะ ลงวันที่แล้วล่ะพี่น้อง เด่นรอบเช้าใจให้เจ็ดและหกเด่นรอบบ่ายใจให้ศูนย์และเก้านะคะรอบเช้าบนมา แปด สี่ สามล่างแปด หกค่ะทุกคน หกมานะคะเข้าคู่ เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคนแปด หก หก แปดพี่น้อง รอบบ่ายใจให้ศูนย์และเก้าบนมาสาม สี่ หกล่างแปด เก้านะคะ เด่นมาเก้าเข้าคู่เลขเด่นแยกกับเด่นประจำวันอีกหนึ่งคู่พี่น้องแปด เก้า เก้า แปดพี่น้องค่ะได้บ่จ้า น่าสิได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับสายวิ่งสายลูดตามเลขเด่นประจำวันวันนี้สามกับแปดไหลนะคะทุกคนมาทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเนาะพี่น้องเนาะ มากับทุกคนลุ้นต่อนะคะยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้านะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่แปดและเจ็ดค่ะทุกคน แปดนะคะแปด แปด แปด เก้า แปด สี่ แปด สาม แปด หก แปด เจ็ดนะคะเจ็ดค่ะทุกคนเจ็ด เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งค่ะเด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่เก้าและแปดวันนี้แปดเบิ้ลนะคะทุกคนจะมาเลขเบิ้ลหรือเปล่าเรามาลุ้นนะคะ เก้าค่ะเก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า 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 สี่ เก้า หก เก้า สามนะคะแปดค่ะทุกคนแปด แปด แปด เจ็ด แปด สี่ แปด สาม แปด หก แปด หนึ่งค่ะประมาณนี้นะคะ มาดูค่ะทุกคนคู่ตัวเด่นนะคะแปด เจ็ด เก้า แปดนะคะ สำหรับคู่ตัวเด่นสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกคน ถ้าใครไม่ชอบก็รอดูท้ายคลิปนะคะ จะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้เหลือรอบละ สี่คู่นะคะ ชอบคู่ไหนอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะทุกคน สูตรนี้คือสูตร เด่นวิ่งลูดนะคะ แยกให้แต่ละรอบแล้วนะคะทุกคนรอบเช้าแปดและเจ็ดรอบบ่ายแปดและเก้าบางวันก็สลับกันมานะคะทุกคนค่ะมาดูค่ะแปด เจ็ด เก้า แปด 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 เก้านะคะทุกคนแปด เจ็ด เจ็ดก็เจ็ด เก้านะคะเก้ากับแปดรอบบ่ายเก้า แปด เก้า เจ็ดนะคะทุกคน แปดก็แปด แปด แปด เจ็ดนะคะทุกคนค่ะเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้านะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดสำหรับเลขสี่และเลขเก้านี้สามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบแล้วแต่ชอบแล้วจะหยิบจับไปใช้นะคะทุกคนมาดูค่ะ แปดกับเจ็ดและสี่และเก้านะคะทุกคนคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันรอบละสี่คู่นะคะ แปด สี่ แปด เก้าค่ะทุกคนติดคู่ตัวเด่นแปด เก้านะคะ เจ็ดค่ะเจ็ด สี่ เจ็ด เก้าติดคู่ตัวเด่นเจ็ด เก้านะคะพี่น้อง เก้ากับแปดรอบบ่ายนะคะ เก้า สี่ เก้า เก้าค่ะทุกคนติด เลขเด่นประจำวันนะคะสี่ เก้า เก้า สี่ แปดค่ะแปด สี่ แปด เก้าค่ะทุกคนติดคู่ตัวเด่นเก้า แปด แปด เก้านะคะทุกคนค่ะเป็นยังไงพี่น้องค่ะ มักกะตามเด้อพี่น้องเด้อบ่มักกะผ่านคือเก่านะคะพี่น้อง สถิติก็ย่อมมีเข้ามีหลุดทุกวันเนาะค่ะเนาะวันเข้าวันหลุดนะคะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะใจก็จะไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกคนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันมันสุขผู้สุขคนเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ